รู้ไหมคะว่าอินเทอร์เน็ตที่เราใช้จนขาดไม่ได้ทุกวันนี้มีที่มาจากอะไร และอะไรที่ทำให้อินเทอร์เน็ตสามารถเชื่อมต่อกันได้ทั่วโลก วันนี้นาวจะเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นนะคะนาวจะต้องอธิบายก่อนค่ะว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรนะคะ ตัวอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือเมื่อเจ้าคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องขึ้นไปนะคะ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลสื่อสารกันนะคะ ผ่านตัวกลาง ไม่ว่าจะเป็นสายเคเบิลสายโทรศัพท์หรือสัญญาณดาวเทียมนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือใช้อุปกรณ์ร่วมกันนะคะ จนเมื่อมีจำนวนคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายมากขึ้นมากขึ้น จนเชื่อมโยงไปทั่วโลกนะคะ เราก็เรียกเจ้าสิ่งนี้ว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยจุดเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตนะคะ เกิดขึ้นเมื่อ 63 ปีที่แล้วค่ะ หรือว่าในปี 1958 นะคะ รัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะ โดยกระทรวงกลาโหม ได้เริ่มก่อตั้งหน่วยงานวิจัยชั้นสูง หรือเรียกว่า Advanced Research Project Agency นะคะ เรียกย่อๆว่า ARPA นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ARPA ก็ได้ให้กำเนิด ARPANET ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ครั้งแรกของโลกค่ะ และต่อมาในปี 1969 นะคะ ARPANET เนี่ยก็ได้ทำการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัย 4 แห่งเข้าด้วยกันเป็นครั้งแรกค่ะ และเพิ่มขึ้นเป็น 23 เครื่องในปีถัดมาค่ะทุกคน โดยไทยนะคะก็ถือว่าเป็นประเทศแรก ๆ ในแถบอาเซียนนะคะ ที่นำระบบอินเทอร์เน็ตมาใช้ค่ะ เริ่มตั้งแต่ปี 2530 นะคะ โดยศาสตราจารย์ดรกาญจนานะคะ ท่านเนี่ยเป็นคนพัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อใช้ส่งอีเมลไปยังมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียเป็นครั้งแรกค่ะ จะนับว่าท่านเป็นมารดาผู้ให้กำเนิดอินเทอร์เน็ตในไทยก็ว่าได้ค่ะ และในปีต่อมานะคะ รัฐบาลออสเตรเลียได้ทำการสนับสนุนการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ให้กับ 3 มหาวิทยาลัยในประเทศไทยค่ะ ได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย และสุดท้ายนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นั่นเองค่ะ โดยทำการเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้ากับเซิร์ฟเวอร์ของมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นค่ะทุกคน โดยทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ได้ยื่นขอจดที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต หรือที่เรียกว่า domain name นั่นเองค่ะ ในชื่อว่าสีตรัง .psu.th นะคะ ซึ่งถือว่าเป็น domain name แรกของไทยเลย รู้ไหมคะว่าเจ้า World Wide Web ที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายในทุกวันนี้นะคะ มีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร เดี๋ยวนาวลิมจะเล่าให้ฟังค่ะ ในปี 1989 นะคะ บิดาผู้ให้กำเนิดเจ้า World Wide Web เนี่ย ชื่อว่าเซอร์ทิมเบอร์เนอร์สลีค่ะ เขาเป็นนักวิจัยอิสระในเซิร์นหรือว่าห้องแลบแห่งหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วภายในห้องแลบนะคะ เขาก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตกันอย่างเป็นปกติอยู่แล้วในการทำ research ค้นหางานวิจัยต่างๆนะคะ แต่ในยุคเริ่มแรกเนี่ยอินเทอร์เน็ตของเขานะคะ ใช้งานยากมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นตัวอักษรสีเขียวๆวิ่งยุบยับยุบยับบนหน้าจอสีดำค่ะทุกคน แล้วเวลาจะทำคำสั่งใด ๆนะคะ ต้องจำค่ะทุกคนว่าจะใช้งานคำสั่งเนี่ยต้องพิมพ์อะไรลงไปโหแค่ฟังก็ปวดหัวแล้วค่ะ ด้วยความที่มันดูยุ่งยากขนาดนั้นนะคะทุกคน เซอร์ทิมเบอร์ตัน ไอเซอร์ทิมเบอร์รี่ ไอเซอร์ทิมเบอร์เนอร์สลี ถูกแล้ ว เซอร์ทิมของเรานะคะเขาก็เลยทำการคิดค้นนะคะทำยังไงดีว่าทำให้เขาใช้งานอินเทอร์เน็ตง่ายขึ้นค่ะ เขาก็เลยคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าเจ้า World Wide Web นั่นเองค่ะทุกคน และเว็บไซต์แรกที่เขาคิดขึ้นมานะคะ นั่นก็คือ http://info.cern.ch ค่ะและในเวลาต่อมานะคะเซอร์ทิมของเราก็ได้มอบผลงานชิ้นนี้นะคะ ให้เป็นสาธารณประโยชน์ จนทุกวันนี้เราได้มีอินเทอร์เน็ตและ World Wide Web ที่ใช้งานอย่างง่ายดายใช้กันค่ะทุกคนปรบมือสิคะ โดยหลังจากที่เซอร์ทิมของเรานะคะ ได้พัฒนา World Wide Web เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเองก็มีส่วนในการพัฒนาโปรแกรมเรียกดูข้อมูลบนเว็บที่เราเรียกว่าเบราว์เซอร์นั่นเองค่ะทุกคน โดยเจ้าเบราว์เซอร์ตัวแรกของโลกนี้นะคะ อยู่บนระบบปฏิบัติการ Netscape ที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ Next อีกที่หนึ่งค่ะ ต่อมานะคะ ศูนย์วิจัย NCSA ของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ได้พัฒนาโปรแกรมเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า Mosaic นะคะ ซึ่งเบราว์เซอร์ตัวนี้นะคะ เป็นเบราว์เซอร์สำหรับบุคคลทั่วไปที่ได้รับความนิยมแพร่หลายตัวแรกค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ World Wide Web ก็เริ่มเข้าสู่ภาคเอกชนบ้างแล้วค่ะ ในขณะที่บริษัทอื่นๆนะคะ ก็เริ่มพัฒนาคิดค้นเบราว์เซอร์เพื่อมาแข่งขันกันในตลาดนะคะ จนกลายเป็นสงครามเบราว์เซอร์ ทีนี้มาดูเรื่อง Browser war กันค่ะ หรือว่าสงครามเบราว์เซอร์ที่นาวพูดไปเมื่อกี้นะคะ มันเริ่มต้นในปี 1994ทุกคน มีเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งนะคะฮอตฮิตมากเลยค่ะ ชื่อว่า Netscape นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะทำรายได้ถล่มทลาย ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าปกติแล้วในยุคสมัยนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมหรือเบราว์เซอร์อะไรนะคะ เขาจะขายแยกเป็นกล่องๆค่ะ ไม่ได้ดาวน์โหลดฟรีแบบทุกวันนี้นะ และในปี 1995 นะคะทุกคน เจ้า Netscape ตัวเนี้ยโอ้โห เข้าตลาดหลักทรัพย์ทำรายได้ถล่มทลายเลยค่ะ ทีนี้แหละ พอหลังจากที่เห็นว่า Netscape เนี่ยรายได้เยอะมากนะคะ Microsoft เห็นลู่ทางอะทุกคนว่าควรจะเข้าไปอยู่ในสงครามเบราว์เซอร์ครั้งนี้ด้วยนะคะ และ Microsoft นะคะก็เลยติดต่อไปขอซื้อลิขสิทธิ์โปรแกรม Mosaic จาก NCSA ค่ะทุกคน และก็ได้พัฒนาจนกลายเป็น Internet Explorer ที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ แต่ที่เนี่ยเขาใจเด็ดมากเลยค่ะทุกคนเขาเอาไปขายพ่วงกับ Windows ค่ะ แต่เรื่องมันไม่จบเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าในส่วนใหญ่นะคะคอมพิวเตอร์ยุคนั้นเนี่ยเขาใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ค่ะ ทีนี้ Microsoft นะคะเขาได้ทำการล็อกไม่ให้ Windows เนี่ยเข้าถึงเบราว์เซอร์อื่นๆได้ นอกจาก Internet Explorer ค่ะ ทีนี้นะคะไม่ว่าจะเบราว์เซอร์ไหนๆนะคะ ก็ขาดทุนย่อยยับไปตามๆกันเลยค่ะ รวมถึง Netscape เช่นเดียวกันนะคะ ต้องปิดตัวลงเพราะว่าเจ๊งกระบงค่ะ ทีนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ได้ยื่นฟ้อง Microsoft ข้อหาผูกขาด และ Microsoft ก็แพ้คดีด้วยค่ะทุกคน จนต้องยอมปลดล็อกนะคะ ให้สามารถใช้เบราว์เซอร์อื่นบน Windows ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด See First กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้กับแบไต๋ What the Fact ด้วยนะคะ เราจะนำเรื่องใกล้ตัวที่คุณอาจจะไม่รู้มาเล่าให้ฟังกันอีก แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย